สบายดีมีสุขพี่น้องป้องปายสุขคู่สุคนเนาะครับ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาจะทำพาให้เรายากจนเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแอดก็จะมาทำคลิปเนาะครับเนาะขอบคุณเอื้อยอ้ายเนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่เนาะครับเนาะที่มาให้กำลังใจบ่าวแอดด้วยดีเสมอมาเนาะครับเนาะบ่าวแอดก็กราบขอบพระคุณทุกๆบ้านเนาะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น บ้านใน YouTube หรือว่านอกบ้านของเราเนาะครับเนาะไม่ว่าจะต่างประเทศหรือประเทศไหนๆเนาะครับเนาะบ่าวแอดทั่วโลกเลยกราบขอบพระคุณเนาะครับเนาะกำลังแห่งใจเนาะครับเนาะที่มา อุ้มชูเนาะครับเนาะในบ้านบ่าวแอดไลฟ์สไตล์เนาะครับเนาะ วันนี้บ่าวแอดจะมาแชร์ประสบการณ์เนาะครับเนาะในการทำ YouTube เนาะครับทำไมเนาะครับเพียงแค่เดือนกว่าๆบ่าวแอดก็ผ่านเข้ามาเนาะครับเนาะลงคลิปไม่กี่คลิปเนาะครับเนาะทำไมถึง ผ่านกฎทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะรอเก็บเกี่ยวผลผลิตและ ผลพลอยได้นะครับเนาะขอบคุณนะครับเนาะบ้านหลังเก่าที่ทำให้บ่าวแอดมีประสบการณ์ในวันนี้ ที่มาพัฒนาบ้านหลังนี้นะครับเนาะบ้านบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเนาะเนี่ยบ่าวแอดเป็นยังไงนะครับเนาะมาติดตามรับชมรับฟังนำกันนะครับเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าแก่นะครับเนาะพี่น้องมาฟังนำกันเลยครับ วันนี้บ่าวแอดจะมาขอบคุณนะครับ ทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มอบให้แก่หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าแก่นะครับเนาะที่มาทำบ้านใหม่นะครับเนาะหลังจากบ้านเก่า โดนปิดไปนะครับเนาะขอบคุณกำลังอกกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับเนาะที่มอบให้นะครับเนาะบ่าวแอด เดือนกว่าๆบ่าวแอดก็ผ่านเข้ามา ทุก ข้อหมดแล้วนะครับเนาะรอแต่เก็บผลผลิต ทุกวันนี้บ่าวแอด ดีอกดีใจหลายเนาะครับเนาะที่เอื้อยอ้าย บ่เคยถิ่มบ่เคยปะเนาะครับเนาะให้บ่าวแอดได้มายืนอยู่ตรงนี้ มีความมั่นใจในการทำบ้านหลังนี้เนาะครับเนาะของบ้านบ่าวแอดไลฟ์สไตล์เป็นหยังบ่าวแอดถึงได้ก้าวเข้ามาในตรงนี้คือเรามีประสบการณ์จากบ้านหลังเดิมของเราเนาะครับเนาะเก็บเล็กผสมน้อยจากบ้านแต่ละบ้านที่บ่าวแอดไปเยี่ยมเนาะครับเนาะข้อคิดดีๆจากนู่นจากนี่เนาะครับมาประติดประต่อและจากความรู้จากบ้านหลังเก่าที่ทำให้บ่าวแอด ได้พลิกแพลงปรับเปลี่ยน ทำยังไงแบบไหน ทำเราจะได้มีคนมาติดตามเราเกี่ยวกับอะไรคอนเทนต์แบบไหนแบบนี้ภายใน ที่บ่าวแอดคาดหวังไว้คือ 3 เดือน ที่บ่าวแอ็ดทำไว้เนาะครับเนาะแต่ตรงนี้บ่าวแอ็ดก็มันทะลุเป้าเนาะครับเนาะ ที่คาดเกินคาดของบ่าวแอ็ดเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเนาะครับเนาะที่มอบให้เนาะครับเนาะหนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าแก่คนนี้จะบ่ลืมพระคุณเนาะครับไปคือเก่าแล่นคือเก่าไปเยี่ยมไปยามคือเก่าเนาะครับเนาะ อันหนึ่งอันใดบ่าวแอ็ดจะให้เกียรติที่สุด คนที่มาคอมเมนต์เนาะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นติชมเนาะครับเนาะจะเป็น มาทักมาทายเนาะครับมาเยี่ยมมาชมเนาะครับเนาะบ่าวแอ็ดจะกลับไปหาทุกๆบ้านเนาะครับเนาะไปให้กำลังอกกำลังใจกันคือเก่าเนาะครับเนาะขอบคุณน้ำจิตน้ำใจนะจากเอื้อยจากอ้ายนะครับเด้อขอบคุณ หลายๆเนาะครับเนาะ เป็นจั่งใดบ่าวแอ็ดว่าคือเฮ็ดจั่งใด ที่แค่ในภายในเดือนกว่าๆ คือผ่านทุกสิ่งทุกอย่างแบบบ่ได้ไลฟ์สดเลยคือหนึ่งบ่าวแอ็ดจะ คิดในใจแบบบ้านหลังเก่าเนาะครับเนาะถ้าเราทำคลิปสั้นๆแต่ตรงนี้เราจะทำเหมือนสารคดีนิดๆกึ่งสารคดีเนาะครับเนาะคือปะติดปะต่อเรื่องราวให้เป็นเหมือนหนังสั้นเนาะครับเนาะ ถ่ายทอดเรื่องราวเนาะครับเนาะให้มันได้ความยาวประมาณนี้ประมาณนี้เหมือนที่บ่าวแอ็ด วางไว้เนาะครับ20กว่านาทีขึ้นเนาะครับเนาะเป็นแบบคลิปแบบต้องชมไปเรื่อยๆเนาะครับแบบนี้ มันจะเป็นเอกลักษณ์ดุ้นสดได้สำหรับบ่าวแอ็ดนะไปเจอที่ไหนบ่าวแอ็ดจะไปตรงนั้นคือไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยไปเจอสภาวะนั้นก็บ่าวแอ็ดก็จะลงไปเลยไปถ่ายไปถามเลยเนาะครับเนาะ นึกเลยทำตรงนั้นเลย คือเหมือนไปสัมภาษณ์สดแบบนั้นเนาะครับเนาะสำหรับบ่าวแอ็ด ตรงนี้ก็บ่าวแอ็ดก็จะขอขอบคุณครอบครัวของบ่าวแอ็ดเนาะครับเนาะให้กำลังอกกำลังใจให้บ่าวแอ็ด เสมอมาแม้จะยามทุกข์ยามสุขเนาะครับเศร้า ที่แรกของเราคือครอบครัวให้กำลังอกกำลังใจ น้องนุ่งเอื้อยอ้ายญาติพี่น้อง ที่ให้กำลังใจบ่าวแอ็ดบ่าวแอ็ดก็บ่เคยคิดเสียใจเพราะว่าบ่าวแอ็ดน่ะทำ YouTube แบบเราไม่ได้ ลงทุนอะไรเลยมีแค่โทรศัพท์เหมือนที่บ่าวแอ็ดพูดเนาะครับเนาะ แล้วก็ เล่นอยู่กับโลกโซเชียลอยู่แล้วเนาะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เนาะครับเนาะเราก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์เนาะครับเราไปที่ไหนเราก็ถ่ายคลิปถ่ายนู่นถ่ายนี่เก็บไว้นะครับประติดประต่อเป็นเรื่องเป็นราวเนาะครับเนาะไม่ได้แบบว่าไปเอาไม้กันทรงกันสั่นแบบนู่นแบบนี้ของบ่าวแอ็ดไม่คิดเพราะว่าเรา ชอบในแนวนี้อยู่แล้วแต่เราก็จะไปแบบบ้านๆเนี่ย จนค้นหาตัวเองเจอเนาะครับเนาะ เทคนิคง่ายๆบ่าวแอ็ดก็เคยพูดมาแล้วเนาะครับเนาะในคลิปที่ผ่านมา การทำคลิปเนาะครับเนาะ ผสมผสานแบบใด เราจะได้ทั้ง FC สองกลุ่ม สามกลุ่ม หรือสมมุติเนี่ยที่บ่าวแอ็ดทำทั้งหมูป่า ทั้งวัวเนาะครับเนาะ ผสมผสานกัน เราจะมีทั้งเพื่อนจากที่เลี้ยงหมูเนาะครับเนาะ เพื่อนจากเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะ เนี่ยผสมผสานกันเนาะครับเนาะ เราก็จะถ่ายทอดเนาะครับเนาะ เรื่องราวเนาะครับ เหมือนเป็นกึ่งหนังสั้นเนาะครับเนาะ ส่วนติดตามแบบใด คืออยากทำให้เกี่ยวกับรักถิ่นฐานบ้านเกิดของสไตล์ของบ่าวแอ็ดเนาะครับเนาะ ไม่ว่าเราจะไปทำงานที่กรุงเทพฯ ที่กำลังมองหาแบบนี้ เราไปเจาะในกลุ่มเป้าหมายแบบไหนเนาะครับ เหมือนที่เราอยู่ในจังหวัดนครพนมแบบนี้ที่บ่าวแอ็ดผ่านไปเนาะครับเนาะ มันเป็นยังไง วิถีชีวิตของคนแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเนาะครับ ที่บ่าวแอ็ดไปเห็นเนาะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านต่างๆ อำเภอต่างๆ แต่ละโซน แต่ละพื้นที่มันจะแตกต่าง เขามีความเป็นอยู่แบบใด อีกบ้านหนึ่ง ทำไมต้องสานกระติบข้าวแบบนี้เนาะครับเนาะ อีกบ้านหนึ่งเป็นหยังคือเฮ็ดเกี่ยวกับพวกเปลเนาะครับเนาะ ทำมาจากไม้ไผ่ เครื่องจักสานเนาะครับเนาะ มันจะมาคลุกเคล้ากันเนาะครับเนาะ เข้ากัน ที่เราจะไปดู และบ่าวแอ็ดก็ปิ๊งขึ้นมา ไอเดียขึ้นมาในจุดนี้ ถึงได้มาทำในจุดนี้ เพียงแค่ไม่กี่วันที่บ่าวแอ็ดคิดที่จะทำตรงนี้เนาะครับเนาะ แต่ก่อนบ่าวแอ็ดก็คิดแค่วางไว้เนาะครับเนาะ แต่ทำไงได้เนาะ ตอนที่อยู่บ้านหลังเก่าบ่าวแอ็ดก็ มันก็เลยเลยตามเลยเนาะครับเนาะ เพราะว่าอะไร มันได้ค่าขนมอยู่เนาะครับเนาะ บ่าวแอ็ดก็เลยชะล่าใจเนาะครับเนาะ แค่นิดเดียวเสี้ยวเดียว แต่บ่าวแอ็ดก็มีความสุขเนาะครับ ที่ได้มาทำในบ้านหลังใหม่เนี่ย แต่บ้านหลังเก่านะ ยิ้ม ยิ้มแบบไม่เต็มมุมปาก ฉีกยิ้มแบบบ่เต็มมุมปากเนาะครับเนาะ แบบบ่คักในใจเนาะครับเนาะ ยิ้ม แต่มาบ้านหลังเนี้ย ที่บ่าวแอ็ดคือได้ไปทำในสิ่งที่ตัวเองรักเนาะครับเนาะ ทำออกมาแล้วมานั่งดู นั่งนู่นนั่งนี่ เราก็จะมาดูข้อผิดพลาดเนาะครับเนาะ และจะปรับปรุงตรงไหนเนาะครับเนาะ ตัดยังไง ดำเนินรายการแบบไหนเนาะครับเนาะ ให้เอื้อยอ้ายได้เบิ่งแบบบ่ต้องสะดกสะดุดเนาะครับเนาะ บัดนี้บ่าวแอ็ดก็สิได้ขออำลาพาจากก่อนนะพี่น้อง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนม ปกปักรักษาเอื้อยอ้ายน้องนุ่ง สุขคู่สุคน ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข โรคอย่ามาแผ่วพาน มารอย่ามาบังเบียด ให้บุญยูสู่ค้ำ รุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเด้อ สู่คู่สู่คนนะครับเด้อ ไปแล้วเด้อครับเด้อ ฮักหลายแพงหลายคือเก่าเนาะครับเนาะ ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์นะครับ เป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมนำเนี่ยนะครับเด้อ ไปแล้วครับ สบายดี